อนกลับนะพี่
ตอนไป
ตอนไป
แปด โอ้ยเหียผัวพ่อ
ดอม
เป่าดึงมาแล้วต้น พ่อเล็กสวัสดีครับพ่อ
ตัวเดียวอ่ะพี่นั่นน่ะ
ไหนของต้นอยู่ไหน ก่อนมาก่อนมา โอเครวมกันแล้วต้น มามาลงก่อนลูกมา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 
มาเร็ว
ไม่ลงรอบแรกไม่ลง ยางมาก่อนมาโอ้โหมึงนี่แม่งแน่แน่ โอ้โหโทษทีครับพี่ เออพี่เขากลัวลูก แน่ ขึ้นหัวเขาเลยตอนนี้โทษครับ
ไม่ไหวไม่ไหวก็ยืนเขาแบบ